แล้วไปทำอะไรที่รายการวันเนี้ย
ไปนั่งเฉยๆไปนั่งไปนั่งไปนั่งอ้วนๆเฉยๆ เออดีก็หนูบอกรายการเขาว่าหนูไปขอพูดอะไรเยอะหนูก็กลัว กลัวว่าเดี๋ยวมันจะเป็นการละเมิดนะในการคำตัดสินของศาลหนูก็กลัวกลัวเพราะว่าสองท่านที่ไปเป็นแขกรับเชิญนะครับผมทั้งอาจารย์โต้งแล้วก็พี่พี่พี่อะไรอ่ะพี่อัยการอีกคนหนึ่งท่านหนึ่งอ่ะเขาก็เป็นนักกฎหมายเนาะ
ไอ อัยการน้ำแท้โอ้ยคนนี้เจ๋งคนนี้เจ๋ง
เออ เออทั้งสองท่านทั้งสองท่านก็เป็นนักกฎหมายเนาะส่วนเราก็ไม่รู้กฎหมาย
คนนี้
ก็ขอเขาว่าขอนั่งเฉยๆดีกว่า
โอ้โหอันเนี้ยผมบอกเลยครับต่อไปนะครับ ต่อไปถ้าไปเจอเหตุการณ์แบบนี้นะผมจะบอกให้เลย
ครับพี่
เราถามอย่างเงี้ย เราจะเริ่มคำถามเราจะถามอะไรก็แล้วแต่ ถาม ในความรู้สึกผมไม่ใช่นักกฎหมายนะ
ครับ
แต่ผมอยากรู้อย่างเงี้ยถามเลย
ครับ
เพราะอะไรครับเพราะเราไม่ใช่นักกฎหมายแล้วถามนักกฎหมายให้นักกฎหมายตอบจะเจ๋งกว่าเยอะ
เออนั่นแหละครับก็ประมาณนี้เพราะผมก็ไม่อยากลุกล้ำก็จะหน้าที่ของเราเราเราเป็นนั่งเรานั่งให้เขาถามเงี้ยเพราะว่าเขาเขามีวิธีกรอยู่แล้วอ่ะก็ก็แต่ว่าผมไปเนี่ยผมก็ไปเป็นตัวแทนของ ของอ่าของเพื่อนของโมคนหนึ่งครับแล้วก็ในเรื่องละเออพี่เอกหนูจะมีอะไรจะเล่าให้พี่เอกฟังหนูรู้แล้วไหมหนูจะมาคุยกับพี่สวัสดีพี่จริงๆนะครับหนูอะถามฮิปโปแล้วนะ หนูโทรไปถามมันมา
นะ
หนูโทรไปหามันมา
แล้ว
หนูโทรหนูโทรไปถามมันว่าคือหนูว่าเคืองใจมันมากจากที่ที่ที่หนูรู้อะไรบางบางอย่างมาที่ว่ามีทนายคนนี้อะไรก็หนูก็แล้วเขาก็หนูก็ไปหาคำตอบมาจนจนจนเราได้คำตอบว่าเป็นฮิปโปอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับผมก็เลยผมก็นั่งคิดแคลงใจอยู่นานสักพักแล้วผมก็เลยให้เพื่อนผมมาโทรต่อสายให้หน่อยแล้วก็เลยคุยกับฮิปโปถามฮิปโปทำไมมึงไปพูดแบบทำไมมึงเป็นแบบนี้วะทำไกลกลับไปกลับมาแบบนั้นวะอะไรเงี้ยมึงรู้ไหมว่าตอนเนี้ยหนูก็พูดประมาณเท่าที่หนูรู้สึกนะแบบตอนนี้มึงเป็นคนที่แบบ feedback กลับมามันกูว่ามันไม่ work เลยว่ะทำไมมึงเป็นคนแบบนี้อะไรเงี้ยมันบอกว่ามันไม่ได้พูด
อืม ชื่ออะไรฮิปโปชื่อจริงชื่ออะไร
อ่าฉันชนะยิ้มสาย
นายหรือนางสาว
นายสิ ฉันช
นายอะไรนะ
นายฉันชนะ
นายฉันชนะ
ใช่ฮิปโปชื่อฉันชนะยิ้มสาย
ชื่อฉันชนะยิ้มสายเหรอ
ใช่ใช่
แป๊บหนึ่งนะ ฉันชนะยิ้มสาย
ใช่
เอ่อรู้สึกว่าจะมีชื่อ
มีชื่อฮิปโปบอกว่าคนให้คนอ่ะเข้ามาให้ปากคำอ่ะคนเข้ามาอ่ะคนให้มาพูดเนี่ยเป็นร้อยเป็นพันเป็นเป็นร้อยคนไม่ใช่เป็นร้อยเป็นร้อยปากไม่ใช่มาแล้วแล้วถามว่าทำไมถึงแล้วทำไมหวยถึงมาออกที่มึงหนูก็เลยแกล้งพูดแบบนี้กับมันมันก็บอกว่า ทนายมีทนายท่านหนึ่งอ่ะถามมันนะครับถามมันว่าเอ่อมีความเป็นไปได้ไหมที่แตงโมที่จะที่ที่แตงโมอ่ะจะไปฉี่ท้ายเรือ ฮิปโปบอกว่า ถ้าเป็นอ่าถามว่าเป็นไปได้ไหม ส่วนตัวแล้วมันไม่เชื่อว่าผู้ตายจะไปฉี่ท้ายเรือได้มันตอบแบบนี้พี่เอกมันตอบแบบนี้
นะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
อืม มันไม่ได้บอกว่าโมไปฉี่ท้ายเรือได้มันไม่ได้พูดแบบนั้น
เดี๋ยวผมขอดูก่อน เดี๋ยวขอหาก่อน หน้าที่เท่าไหร่วะเดี๋ยวก่อน
มันเยอะอ่ะ
มันเยอะ
สี่สิบเออมันเยอะ
ชื่อชื่ออะไรนะเขาชื่ออะไรนะ
ฉันชนะ
ฉันชนะแต่เห็นครับเห็น รู้สึกว่ามันจะ มันจะคุ้นๆน่ะฉันชนะเนี่ย
ครับครับแล้ววันที่เขาตัดสินนะครับเมื่อวันที่ยี่สิบสามนะวันศุกร์ที่ยี่สิบสามเนี่ยที่ผ่านมานะครับ พี่โปก็ไม่ได้เข้าไปข้างในบัลลังก์ไม่ได้เข้าไม่ได้เข้าไปข้างในห้องด้วยนะที่คำอ่าที่เขาที่ที่ศาลท่านตัดสินพี่โปออกมานั่งอยู่กับพวกนักข่าวข้างนอกไปแค่ไป สังเกตการณ์เฉยๆไม่ได้เข้าไป
อ่า อืม
อืม
อืมอันเนี้ยไม่คืออย่างนี้ผมต้องบอกก่อนว่าที่ที่ผมอ่านดูอ่ะคือ
ครับพี่
คือผมอ่านดูอ่ะคือ เขาถามหมายถึงว่าศาลน่ะ ถามว่าคุณเป็นเพื่อนกันมากี่ปีกี่ปีกี่ปี
อืม
หลังจากนั้นพฤติกรรมของเพื่อนคุณเป็นไงบ้างเขาก็เล่าพฤติกรรมพฤติกรรมพฤติกรรม ทนาย จำเลย ก็คือทนายของคุณแซนเนี่ยคือทนายตัวนี้แหละทนายจำเลยที่หนึ่ง
ครับ
ถามค้าน ถามค้านว่าเป็นไปได้ไหมก็คือตามนั้นแหละเป็นไปได้ไหมที่แตงโมจะไปฉี่ท้ายเรือ
อ่า ครับอืมอืม
รู้สึกว่าเขาจะตอบว่าเป็นไปได้
เหรอเขาตอบเหรอ
ใช่ เขาตอบว่าเป็นไปได้ แต่ไอ้ตรงนั้นอ่ะผมยังไม่เท่าไหร่แต่ผมถามว่า ทำไม ทำไมนะย้ำนะทำไม
อืม
ทำไมทนายโจทก์ ทนายโจทก์ร่วมไม่ถามค้าน ว่าเหตุการณ์นั้นเหตุการณ์ที่อิปโปเล่าเข้าใจอันนั้นเหตุการณ์ของเพื่อน นึกออกป่ะเหตุการณ์ที่เพื่อนและสนิทกันอะไรกันถูกป่ะ
อืมอืม อืม
ในการที่น้องแตงโมจะอยู่ในห้องน้ำแล้วถ่ายเซลฟี่ตัวเองแก้ผ้า มันเป็นเรื่องปกติไหม
ของเพื่อนสนิท
ถูกต้องไหมอยู่ในห้องน้ำไงอยู่ห้องน้ำอยู่ห้องน้ำเพื่อนสมมติไปกับแฟนตัวเองแล้วแถวๆนั้นไม่มีห้องน้ำเลยแล้วมืดแล้วนั่งอยู่ฉี่อยู่ข้างรถโดยแฟนยืนอยู่ด้วย
ถูก อืม อืม อืม
ทำได้ไหม
ได้ฉันก็รู้สึกปลอดภัยนิดนึงฉันรู้สึกอย่างนั้นอืม
อ่า แต่เหตุการณ์ที่น้องแตงโมเจอคืออะไรหนึ่งแหกกีส่องกับไฟแล้วให้ผู้ชายสี่คนบนเรือดูมันเป็นไปได้ไหม
อืม อืม ไม่ได้ก็ตรงนี้เลยหนูบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้ด้วยความสนิทของหนูเลยอีกหนึ่งคนเนี่ยหนูจะเล่าให้ทุกคนฟังเลยนะครับผมทั้งสองร้อยกว่าท่านใน user ของแป๊ะ ไม่มีทางโมเนี่ยมันมีนิสัยห่ามมากมันเป็นนิสัยที่นิสัยผู้ชายมันแบบทะโมนมากเลยพี่แต่ มันไม่มีทางที่จะทำแบบนั้นนะจริงๆนะพี่มันไปฉี่ท้ายมันมันไปฉี่ในซอยเอ็นฉี่มันไอ้อย่างนั้นมันทำได้หมดนะพี่ตลาดลงตลาดนั้นที่เขาบอกกันอะ เหรอทำได้แต่ ถามเนี่ยมันจะทำบ่อยๆเหรอวะมันไม่ทำบ่อยๆมันถ้ามันจำเป็นจริงๆมันปวดจริงๆไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ หรือ
ทำ
หรือแม้กระทั่งเหตุการณ์เนี้ยมันก็เป็นเรื่องปกติป่ะแม่บ้านอยู่กับเรามาตั้งนานแล้วเราอาบน้ำอยู่แล้วอาบน้ำอยู่แล้วเราต้องการอะไรสักอย่างเปิดประตูห้องน้ำออกมาแล้วตะโกนเรียกแม่บ้านให้เอาของให้ทำได้ไหม
ทำได้ แล้วแม่บ้านคนนี้หนูก็รู้ว่าเป็นใครอืม
อ่าถูกต้องไหม
เขามีศักดิ์เป็นอะไรกับคนบนเรือผมก็รู้
อ่า
แม่บ้านเป็นลูกพี่ลูกน้องกับคนบนเรือนะครับ
ใช่
อืม
นามสกุลเดียวกัน
ใช่ครับลูกพี่ลูกน้องเป็นเป็นเป็นพี่น้องกันนี่แหละครับนี่แหละครับ
อ่าผมก็ผมก็ยังงงเลยเฮ้ยทำไมนามสกุลนี้วะ
เขาเขาเป็นพี่น้องกันเขามาทำงานดีบ้านนี่กันเขาเอาเขาเอาน้องเขามาทำงานด้วยไง
อ๋อว่าแล้ว เดี๋ยวผมอ่านดูคือ
แล้วมันเป็นไปแล้วมันจะไม่แปลกเหรอพี่ที่เขาจะตอบแบบนั้นน่ะที่เขาจะตอบเพื่อจะเอื้อกับนั่นน่ะหนูไม่อยากจะพูดเลยว่ะเอออ่ะพี่หนูเชื่อมความสัมพันธ์เพื่อให้เห็นความสัมพันธ์กันว่ายังไงอืม ยิ่งพูดโมยิ่งเสียนะครับ พี่เอกไปไหนแล้ว ฮัลโหล ขอบคุณมากครับพี่เจขอบคุณมากครับใช่ไหมคุณ พี่เจเคซี่
ปัญหาคือการถามค้าน
ครับ
นะ ถามค้านอ่ะแต่โจทย์อ่ะคือฝั่งโจทย์อ่ะแทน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 ที่จะว่าจำเลยน่ะเขาต้องยกยกเหตุผลเนี่ยมาเพราะมันเป็นเหตุผลที่ทำให้เขาได้ประโยชน์ถูกต้องไหม
อืม
อ่ามันเป็นเหตุผลที่ทำให้เขาได้ประโยชน์เขาก็ต้องยกเหตุผลเนี้ยมาถูกต้องแล้วแต่ทำไมโจทย์เนี่ยถึงไม่ถามค้านว่าเหตุการณ์นั้นมันเป็นเหตุการณ์ปกติชี้ให้ศาลเห็นว่าอันนั้นน่ะมันคือเหตุการณ์ปกติแต่ไอการที่ไปนั่งฉี่ตรงเนี้ยมันคือไม่ปกติด้วยเหตุผลอะไรบ้าง
อืม อืม ไม่ปกติ อืมอืมด้วยแวดล้อมต่างๆสถานะมันไม่ได้อยู่บนบนพื้นดินอ่ะเก็ตไหมครับพี่เนาะ
เออ
เออมันลำบากลำบนมันดูแต่ความสงโสงเหมันด้วยกระเพื่อมน้ำด้วยโอ้ยมันไม่ โอ้หนูก็ไม่เข้าใจว่าทำไม โอเค
เสร็จแล้วคืออะไรบ้างคือการถามค้านเนี่ยมันมันไม่มีไง
อืม อืม
คือคือมีแต่ทนาย จำเลยที่หนึ่งถามค้าน แต่ทนายของโจทก์ฝั่งโจทก์ไม่มีการถามค้านเลย
อ่า ลื่นๆเลยว่าไงว่างั้นอย่างนั้นอะประมาณนั้น
อ่าประมาณนั้นเลย แล้วอย่าลืม
ไม่ค้านไม่ติดใจอะไรทั้งนั้นเลยอืม
แล้วอย่าลืมนะว่าผมก็ยอมรับนะถามว่าผมโทษหรือเปล่าเนี่ยผมก็คงไม่ได้โทษแต่ ผมอ่าแต่ว่าคือทนายความอ่ะมันถามชี้นำอยู่แล้ว
อืม
นึกออกป่ะ คือทนายความเวลามันถามน่ะ ก็ทนายความอ่ะ
อืม
ถูกต้องไหมมันก็ต้องถามเป็นการชี้นำอยู่แล้ว
อ่าใช่ใช่เพื่อชี้นำอ่าอ่า
อ่าถูกต้องไหมเพื่อชี้นำอยู่แล้วอันนี้คือหลักของของของทนายความอยู่แล้ว
ครับ ใช่พี่จิน
เดี๋ยวหาก่อน ทำไมหาไม่เจอ มันเยอะไง
มันเยอะมันเยอะ ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไว้เดี๋ยวเราจะได้มีเรื่องคุยกันอีกเดี๋ยว
อืม
<laughs> พี่ไปหนูแค่มาบอกพี่ประมาณนี้
อ่าแล้วแล้วแล้วเขาเป็นไงมั่ง
เขานี่คือ
อ่ายิโปอ่ะ
เขาเป็นไงเหรอก็ไม่ได้เป็นไงเขาก็เขาก็อยู่ของเขาไม่ก็แค่นั้นแหละถามแค่นั้นพอเราได้ความเสร็จปุ๊บเราก็วางหูเขาเพราะหนูจะเข้ารายการคนดังนั่งเคลียร์ใช่ไหม
อืม
แล้วหนูก็มานั่ง นั่งคำนวณแล้วก็เอ้าแล้วใครพูดวะอะไรเงี้ยเอ๊ะเป็นไปได้ไหมวะหรือมันจะหนูก็คำนวณของหนูในหัวหนูหนูเยอะแยะไปหมดหรือมันพูดไม่จริงหรือยังไงวะอะไรเงี้ยเพราะว่าเขาเพราะว่าการที่การที่มึงกลับไปกลับมาแบบนี้กลายเป็นตัวตลกของเขาไงเข้าใจไหมครับอืมมันกลายเป็นตัวตลกเหมือนกับว่าอ่ะสุดท้ายแล้วก็
ใช่
ก็ต้องตอบแบบเหมือนกันอะอะไรอย่างเงี้ยก็เข้าข้างอะไรอย่างเงี้ย
ใช
หนูก็รู้สึก่เออเหมือนไม่สตรองมันไม่คำตอบมัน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 อืมมันไม่ผิดหรอกครับที่ว่าเออว่าจะอยู่ว่าจะเชื่อแบบไหนอะไรยังไงหนูไม่ได้ติดใจอะไรทั้งนั้นแต่หนูแค่แบบเออทำแบบนี้เนี่ยมันมันกลายเป็นว่าเหมือน <laughs> ตัวตลกเขาอะอืมแค่นั้นแหละหนูอยากโทรแค่นั้นแหละถามแค่แค่นั้นแล้วก็
เขาบอกว่าหน้าสามห้า
เอ๊ะ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ หน้า
อ่ามีคนบอกแล้วใช่ไหม
เออมีคนบอกว่าหน้าสามห้า
เลิศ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 มีคนจำหน้าได้ดูเยอะมาก
เออมันเยอะไง ยี่ห้ายี่หกยี่เจ็ดยี่แปด ยี่เก้าสามเอ่อสามสิบสามเอ็ดสามสอง สามสาม สามสี่ สามห้า
ครับ
เออนี่ไงนี่ไง ชื่ออะไรนะ
ฉันชนะยิ้มสาย
อ่า และนายฉันชนะยิ้มสายผู้ดูแลเรื่องงานให้แก่ผู้ตุยเบิกฟาร์มตอบจำเลยที่หนึ่งถามค้านว่าชุดที่ผู้ตายใส่ในขณะเกิดเหตุผู้ตายสามารถปัสสาวะได้
อืม
นะเห็นว่าบุคคลดังกล่าวเป็นบุคคลใกล้ชิดกับผู้ตุยนะย่อมทราบอุปนิสัยของผู้ตุยมีน้ำหนักเชื่อได้ว่าผู้ตุยกล้าที่จะไปปัสสาวะบริเวณท้ายเรือ นอกจากนี้
อ้าว อืม
ได้ ฟาร์มจากนายสิทธิศักดิ์เห็นป่ะ
ก็ตรงอย่างที่พี่พูดเลยดีกว่า
อ่าถูกต้องไหม
อืม
อ่า ก่อนหน้านั้น
<sighs>
ก่อนหน้านั้นมันก็จะมีเนี่ยนะครับอ่าก่อนหน้านั้นมันก็จะมี อ่าใครอ่ะ มีคนที่ชื่ออุ้ย ถูกต้องไหม
ครับ
นะครับถามค่ะผู้ตายมีอุปนิสัยเป็นผู้ชายกล้าแสดงออกมีลักษณะลุยทั้งที่ นะทั้งได้ความจากนายเทคนิคเกื้อกูล
ก็คือเบิร์ด
นี่คือ อ่าเบิร์ตนะครับ คนรักของผู้ตายและคบหากับผู้ตายก่อนเกิดเหตุเนี่ยประมาณสองปีเบิกฟาร์มตอบจำเลยอ่าจำเลยที่สองอ่า อ่าทนายจำเลยที่สองค้านว่าผู้ผู้ตุยเนี่ยมีนิสัยมีความมั่นใจในตนเองและชอบทำอะไรด้วยตนเองผู้ตุยเคยปัสสาวะบริเวณข้างทางเนื่องจากบริเวณดังกล่าวไม่มีห้องน้ำแต่เป็นช่วงเวลากลางคืนโดยมีพยานยืนอยู่ใกล้ๆนะครับซึ่งจุดที่ผู้ตายปัสสาวะและขณะนั้นผู้ตายสวมกางเกงและมีนายสันทนะ อ่าฉัน
ยิ้มสายอ่าฉันชนะยิ้มสายอ่า
ยิ้มสวย ยิ้มสายอ่าผู้ดูแลเรื่องงานให้แก่ผู้ตายเบิกความนะครับตอบ ทนายจำเลยที่หนึ่งฐานว่าชุดที่ผู้ตายใส่ในขณะเกิดเหตุผู้ตายสามารถปัสสาวะได้ เห็นว่าบุคคลดังกล่าวเป็นบุคคลใกล้ชิดผู้ตายย่อมทราบอุปนิสัยของผู้ตุยมีน้ำหนักให้เชื่อได้ว่าผู้ตายกล้าที่จะไปปัสสาวะท้ายเรือนอกจากนี้ได้ความเห็นจากนายสิทธิศักดิ์นะครับขุมอุระพยานโจทก์และโจทก์ร่วมว่าพยานดำรงตำแหน่งเป็นหัวหน้าวิศวกรอันนี้ก็คือเป็นเป็นเรื่องหนึ่ง
ก็ อืม อืม
เพราะมันมีก่อนหน้านั้นนะครับก่อนหน้านั้นเนี่ยมันมันมันจะมีมาตั้งแต่อะไรอ่ะ อ่ามีการไอ้เนี่ย อ่า ในสถานที่เกิดเหตุและ และนายธนกิจและนายนิกรยืนยันว่าบริเวณดังกล่าวปัสสาวะได้แต่บริเวณดังกล่าวเป็นบริเวณอันตรายแต่ ได้จากที่ที่คนสนิทสนมผู้คุ้นเคยกับผู้ตายอาทิเช่นนางสาวสุรัตนาวีเบิกความนะครับ เบิกความตอบทนายจำเลยที่หนึ่งถามค้านว่าพยานรู้จักกับผู้ตายมาเป็นเวลาเจ็ดปีผู้ตายเป็นคนไม่ขี้อาย นิสัยคล้ายๆกับผู้ชายและกล้าแสดงออกพยานเคยเห็นผู้ตายเซลฟี่ตัวเองที่เข้าห้องน้ำ พยานเห็นว่าเป็นนิสัยส่วนตัวของผู้ตุยพยานรู้จักผู้ตุยและอุปนิสัยของผู้ตุยพยานเชื่อว่าผู้ตุยไปปัสสาวะท้ายเรือจริง
โอ เคครับ
และมีนางสาวเอมรินพงรุตนิติธรพยานโจทก์และโจทก์ร่วมเบิกความตอบทนายจำเลยที่หนึ่งถามค้านว่าพยานรู้จักผู้ตุยมาเป็นเวลาห้าปีผู้ตุยเป็นคนสนุกสนานกล้าคิดกล้าทำกล้าเสี่ยงในสิ่งที่บุคคลอื่นไม่กล้าทำนอกจากนี้นางสาวทิติพัฒน์จุธาสุขสวัสดิ์ซึ่งมีหน้าที่เป็นผู้ดูแลบ้านให้แก่ผู้ตายเบิกความตอบทนายจำเลยว่าจำเลยที่หนึ่งถามค้านว่าพยานดูแลบ้านผู้ตายมาห้าปีผู้ตายมีอุปนิสัยคล้ายผู้ชายกล้าเสี่ยงเช่น กล้าที่จะโหนรถสองแถวที่มีคนอื่นอาจจะไม่กล้าเสี่ยงผู้ตายมีนิสัยไม่ขี้อายเช่นขณะที่ผู้ตุยทำธุรกิจอยู่ในห้องน้ำผู้ตุยได้เรียกพยานเข้าไปในห้องน้ำโดยมิได้อายพยานเลย เลยเห็นผู้ตาย พยานเคยเห็นผู้ผู้ตุยเนี่ยปัสสาวะโดยไม่ถอดชุด ทั้งที่อยู่ในบ้านและนอกบ้านเช่นท้ายรถขณะอยู่ที่ตลาดนัดเปิดท้ายขายของที่จอดอยู่ในตลาดนัดซึ่งเป็นอุปนิสัยปกติของผู้ตุยโดยพยานได้ให้การในชั้นสืบสวนพยานหมายสารจอจานหนึ่งหกศูนย์และผู้ตุยกล้าที่จะเดินไปปัสสาวะบริเวณท้ายเรือ
อืม ครับ
โดยพยานที่ชื่อว่าผู้ตุยไปปัสสาวะท้ายเรือตั้งแต่เพื่อนของพยานที่ชื่ออุ้ยโทรศัพท์มาแจ้งให้พยานทราบเหตุเกิดที่เกิดขึ้นและเบิกความตอบ ทนายจำเลยที่สามถามค้านว่าผู้ตุยมีลักษณะคล้ายผู้ชายกล้าแสดงออกมีลักษณะลุย นะครับทั้งในฟาร์มจากเทคนิคเกื้อกูลอ่ะเนี่ย เนื้อออกป่ะคือคือถ้าถ้าตามนี้ทั้งหมดอ่ะคือคุณคุณคุณบอกคุณบอกหมดเลย เพื่อนทุกคนบอกหมดเลย แม้แต่นายเทคนิคเกื้อกูลด้วย
ไม่รู้จะพูดอะไรละอึ้งมากนี่คือหนูไม่เคยอ่านเลยไงแล้วหนูก็ไม่เคยได้ยินเพราะว่ามันเยอะมากหนูก็ไม่รู้จะอ่านยังไงแต่พอหนูมาได้ยินอย่างนี้แล้วหนูก็อึ้ง ไม่
อ่าเนี่ยนะครับอ่าโดย โดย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 เฉพาะอะไรนะลองฟังของของเทคนิคดีๆนะคนรักของผู้ตายและคบหากันมาก่อนตุยก่อนเกิดเหตุประมาณสองปีเบิกฟาร์มตอบทนายจำเลยที่สองถามค้านว่าผู้ตุยมีนิสัยความมั่นใจในตัวเองและชอบทำอะไรด้วยตนเองผู้ตุยเคยปัสสาวะบริเวณข้างทางเนื่องจากบริเวณดังกล่าวไม่มีห้องน้ำแต่เป็นเวลากลางคืนโดยมีพยานยืนอยู่ใกล้ๆก็คือตัวเขาเนี่ยอยู่ใกล้ๆกับจุดที่ผู้ตุยปัสสาวะและขณะนั้นผู้ตุยสวมกางเกง แล้วยังไงล่ะแปะ พี่ตุ้มหน้าที่สามห้าครับ นี่ไงผมถึงได้บอกว่า พอผมอ่านเนี่ยผมก็บอกว่าเฮ้ย หนึ่ง อาจจะเป็นนิสัยส่วนตัวหรืออะไรก็แล้วแต่ที่คุณพูดคุณพูดได้ถูกป่ะนิสัยส่วนตัวแต่คุณก็ต้องถามค้านหรือไม่นะครับคุณก็ต้องตอบว่าอ๋อนิสัยส่วนตัวเป็นเป็นแบบนี้แต่คุณไม่เชื่อว่าแตงโมจะไปสามารถไปฉี่ท้ายเรือได้ถึงจะมีนิสัยแบบนี้ใช่ป่ะถ้าเป็นแป๊ะแป๊ะจะตอบงี้ไหม
ไม่
ไม่คือถ้าเป็นแป๊ะแป๊ะจะเล่านิสัยส่วนตัวแต่แป๊ะก็จะต้องบอกว่า
ความเป็นไปได้ในสถานการณ์แบบนั้นจะเป็นไปไม่ได้เด็ดขาด
แต่ อ่า อ่าฉันไม่เชื่อเด็ดขาดในสถานการณ์แบบนั้นแต่ถ้าสถานการณ์ปกติด้วยเพื่อนอันนี้เข้าใจเป็นนิสัยถูกต้องไหม แต่ในสถานการณ์แบบนั้น แป๊ะไม่เชื่อว่าน้องแตงโมจะไปฉี่ท้ายเรือได้
ไม่เชื่อ ใช
แป๊ะต้องตอ่บแบบนี้ถูกต้องไหม
ใช่ใช่ใช่
แต่ดูคำตอบตรงนี้ดิครับมันเป็นแบบนั้นหรือเปล่า อ่าหน้าหน้าที่สามสิบสี่หน้าที่สามสิบห้าพยานเพื่อนแตงโมเนี่ยให้การไปทางเดียวกันหมดเลย แสดงว่าแป๊ะยังไม่ได้อ่านตรงนี้
ไม่เคยได้ยินเพราะว่ามันเยอะมากพี่หนูไม่ได้อ่าน ฟังแล้วก็อึ้งแล้วก็ตกใจเสียใจ
เพื่อนใช่ไหมครับใช่ครับเพื่อนครับ คือสรุปแล้วที่อ่านมาทั้งหมดเนี่ย คนเหล่านี้เชื่อว่าน้องแตงโมสามารถไปฉี่ท้ายเรือได้ แล้วจะให้ทำไงอ่ะ
โอเค
เนี่ย
เออ โอเคครับ
อ่ะเห็นป่ะคือเนี่ยต้องบอกว่านายสันอ่านายฉันชนะยิ้มสวยผู้ดูแลเรื่องงานของผู้ตายเบิกความตอบ ทนายจำเลยที่หนึ่งว่า ถามค้านว่าชุดที่ผู้ตายใส่ในขณะเกิดเหตุผู้ตุยผู้ตุยสามารถปัสสาวะได้เห็นว่าบุคคลดังกล่าว ชุดนั้นนะนะ
ใช่ไอ้ดิว เดี๋ยวเราคุยกัน อืมโอเค
แปะมีแปะมีคำพิพากษาอยู่ป่ะ
ไม่มีเลยพี่แต่ว่าแต่แต่แต่หนู save เอาไว้ที่ที่ที่บางที่ที่แจ็คบางแจ็คลงไว้หนู save เอาไว้อยู่แต่หนูยังไม่ได้อ่านแค่นั้นเองพี่เดี๋ยวหนูไปอ่าน
อ่า หน้าที่สามสิบสี่กับหน้าที่สามสิบห้า
ได้เดี๋ยวหนูไปอ่านเพิ่มอีก
ลองอ่านดูเพราะว่าตามเนี่ยก็คือพี่ก็อ่านให้ฟังตามนี้เลย
ได้ครับ
พี่ถึงได้บอกไงว่าพี่เจอตามเนี้ย พี่ยอมรับเลยนะพี่อ่านแล้วพี่บอก ใครว่ามาชื่ออะไรมั่งวะเนี่ย
โอเค โอเคครับพี่เอกไว้เดี๋ยว
สู้
โอเคขอบคุณครับ
ๆยังไงก็แล้วแต่ อันนี้มันผ่านไปแล้ว
ครับ
นะ ผมเข้าใจนะผมผมเอ่อผมอ่าผมเข้าใจแปลซะว่าความรู้สึกเป็นยังไง
เออ
อ่าผมผมเข้าใจแต่เราต้องเข้มแข็งและเราต้องเดินต่อ
ครับ ครับพี่
วันนี้ ถ้าอยากจะทวงความยุติธรรมให้กับแตงโม หาเวลามาขึ้นไลฟ์ มาถกมาเถียงมาวิเคราะห์กันมาอะไรกัน
ได้ครับพี่เอกขอบ
ตามเรื่องนี้ให้สุด
ขอบคุณพี่เอกครับ
อ่าตามเรื่องนี้ให้สุดพี่ตามมาสามปี
ที่
พี่ไม่ใช่เพื่อนแตงโมพี่ไม่รู้จักกับแตงโมมาก่อน แต่สิ่งที่พี่ทำ คือความยุติธรรมต้องไม่บิดเบี้ยว
ครับ
อ่าความถูกต้องเพราะฉะนั้นแป๊ะซาเข้มแข็งไว้
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณทุกคนมากๆไม่ยอมไม่แพ้ไม่ยอมแพ้
สู้ไปด้วยกัน อ่าอย่ายอมแพ้ มีอะไร โทรมาคุยกัน
ได้พี่เอกขอบคุณครับ
มีอะไร อยากจะปรึกษาได้เลยเต็มที่แป๊ะซาเป็นกำลังใจให้
ขอบคุณครับ ขอบคุณ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับขอบคุณมากๆเลยครับผมที่ที่ที่เขาให้กำลังใจแล้วก็ยังรักความยุติธรรมอยู่นะครับ ต่อให้จะเป็นยังไงก็ตามที่ผมเสียใจที่ผมร้องไห้เนี่ยนะครับเพราะว่าผมอึ้งอะครับต่อของใครหลายๆคนที่ที่พี่เอกได้อ่านชื่อมาได้สักครู่หนึ่งเพราะว่าผมไม่ทราบเลยว่าตัวหนังสือมันเยอะมากผมเลยไม่ได้อ่านนะครับ มันน่ามันหลายหน้ามาก พอได้มาเห็นอย่างนี้มันเสียใจมันอึ้งมันรู้สึกว่า เหมือนผมโดดเดี่ยวยังไงก็ไม่รู้ตัวอ้าวทำไมคนใกล้ตัวที่บอกรักโบรักรักโบนักรักโบนะโอเคเข้าใจครับว่าทุกคนต้องพูดความจริงหมดแต่ว่าผมก็แค่ว่าเออทำไมถึงไม่ตอบไปในอีกลักษณะอีกแบบนึงเลยอย่างเงี้ยในทางที่ว่าสามารถที่จะสงสัยได้เหมือนกับผมอะไรอย่างเงี้ย
อืมเข้าใจ
นั่นแหละแบบ
คือความจริงเรื่องนิสัยส่วนตัวก็เป็นอย่างหนึ่งแต่เขาถามว่าคุณเชื่อหรือเปล่าว่าเฮ้ยน้องแตงโมไปฉี่ได้คุณต้องคุณต้องบอกว่า ไม่เชื่อนะ ถึงน้องแตงโมจะมีนิสัยเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้ก็จริงแต่เรื่องที่จะไปฉี่ท้ายเรือแล้วให้ผู้ชายเห็นแบบนั้นอะ เชื่อว่าน้องแตงโมไม่กล้าทำทำไมถึงคุณไม่พูดแบบนี้อะ ถูกต้องไหม
ทั้งที่ว่ามันตอบแบบนั้นได้แต่ทำไมถึงไม่ตอบแบบนั้น
ก็นั่นแหละ
แล้วคนใกล้ตัวทั้งนั้นเลยนะเป็นคนที่โบก็รักด้วยทั้งนั้นเลย ทำไม เสียใจแทนโบครับแค่นั้นแหละ
เข้าใจเข้าใจเข้าใจแปะ
ไม่มีอะไรมากเสียใจแทนโบมากๆโอเคขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับขอบคุณนะครับพี่เอกขอบคุณนะครับบ๊ายบายครับได้ครับขอบคุณครับพี่เอก
เข้าใจ โอเค สู้ สู้ๆแปะสู้ๆแปะ ครับครับสวัสดีครับ
ครับ